สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่สวทันโลกนะคะ
กฎของ Bitcoin เองอ่ะมีข้อจำกัดบางเรื่อง
อืม
แล้วมันก็มองว่าจริงๆแล้วหลักการของบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถเอามาประยุกต์ได้อีกเยอะ
อืม
มันก็เลยมีคนพัฒนาไอ้บล็อกเชนเนี่ย
อืม
ไปเป็นบล็อกเชนที่เก่งขึ้นกว่าอันเดิมที่บอกว่าเก่งขึ้นกว่าอันเดิมเนี่ยก็คือมันมีบล็อกเชนเทคโนโลยีและที่ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะสร้างกฎ ที่หลากหลายได้
อ่า
ก็คือตอนที่มันเป็น bitcoin กฎมันตายตัว
อ่า ถูก
และเปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกแล้ว
อ่า
แต่ อีกคนนึงก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะหลักการบล็อกเชนมันดีนะ
มันต้อง
แต่ว่ามันมีบางงานอะที่กฎมันต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วกฎมันจะต้อง สามารถ
flexible
ยืดหยุ่นได้
อ่า
และแต่ว่าคำว่าเปลี่ยนแปลงหรือยืดหยุ่นในที่นี้เนี่ย once เมื่อตีตาเป็นกฎแล้วอะต้องตามนั้นนะ
อ่าเปลี่ยนไม่ได้อีกแล้ว
แต่
อ่า
การที่จะกำหนดกฎขึ้นมา เพื่อการนั้นๆเนี่ยสามารถกำหนดขึ้นมา ได้
ได้อืม
ซึ่งพอมันมีแนวคิดนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มี โปรแกรมเมอร์แบบอายุไม่เยอะเลยคนหนึ่งก็สร้างไอ้บล็อกเชนที่เขาเรียกเป็น เวอร์ชันที่เรียกว่าเป็น Ethereum
อืม
Ethereum เนี่ยก็คือเหมือนเป็นบล็อกเชน generation ถัดมา
อายุไม่เยอะ
อืม
อายุไม่เยอะตอนนี้ยังไม่30 เลย
อายุ ยังไม่ 30เลย
ตอนนี้ไม่ 30 เลย
แม่เจ้า
ตอนนี้ขึ้นมาเป็น
มันสร้างตั้ง 10 กว่า
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นเด็กที่รวยที่สุดในโลกแล้วมั้งเพิ่งขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่
เขารวยที่สุดเพราะอะไร
เพราะว่าคนให้ค่าของ Ethereum เขา
เยอะ
เยอะ
โอเคครับ
ให้ค่า Ethereum เยอะเยอะเป็นพิเศษด้วยไม่ใช่เยอะธรรมดา
ใช่ ใช่
ตอนนี้ Ethereum กับ Bitcoin อะไรแพงกว่ากัน
ถ้าแลกเป็นเงินปัจจุบัน Bitcoin แพงกว่าเยอะคือถ้าบอกว่าการก่อประโยชน์ Ethereum จะก่อประโยชน์เยอะกว่า Bitcoin ถ้าเราพูดถึงเรื่องของเก็บเงินให้เราเนี่ย ก็ต้องวัดกันว่าอนาคตอะไรจะเก็บเงินให้เราดีกว่า
Ethereum Bitcoin แล้วมีอะไรอีก
โอ้มีหีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
มีอีกเป็นร้อยเป็นพันคือ
เยอะมหาศาลล้านเจ็ด
ใครสร้าง coin ก็ได้
แล้วสร้างเพื่อแล้วมันไม่มีมันแล้วมันจะ value จากอะไรอ่ะ
ก็ยกตัวอย่างคือ Dogecoin เหรียญหมาชิหมาชิบะเอาวะมันคือหมาชิบะใช่ไหม
ตัวแรกคือ Dogecoin คือหมาชิบะ
เหรียญหมาชิบะ Dogecoin มันเป็นเหรียญหมา
อันนี้แหละที่อีลอนมาชอบ
อันนี้คืออันที่อีลอนมัสก์มันปั่นเล่นใครจะสร้างเหรียญอะไรก็ได้มันอยู่ที่ว่าเขามีคนให้ค่ามันหรือเปล่า
มันจะมีค่าขึ้นมาหรือเปล่า โอเค get เข้าใจแล้วพูดง่ายๆก็เหมือน
ใช่
art หรืออะไรขึ้นมาสักอย่างที่
ไม่
หยิบขึ้นมาแล้วมีคนอยากได้มันก็เลยมี value
คำว่าพูด คำว่าพูดง่ายๆพูดง่ายๆก็เหมือนตลาดหุ้นมากกว่าตอนที่เราลงตลาดหุ้นครั้งแรกอะ
อืม
บริษัทเราหนึ่งหุ้นอาจจะราคาเท่านี้แต่
อ่า พอมันมีคนอยากได้เยอะ
ใน พอมันมีคนพอมันโตขึ้นมันก็จะราคาเพิ่มขึ้นมันคล้ายๆราคามาใกล้เคียง
คือ ใช่แต่ตลาดหุ้นเนี่ย
มันต่างกันไงมันต่างกันกับ physical
ตลาดหุ้นเนี่ยเวลาคนมองว่าจะให้ค่ามันเท่าไหร่อ่ะ
มันขึ้นอยู่กับประกอบการ
มันจะมีคนจำนวนหนึ่งอ่ะมองว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่จะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตคือมัน
ใช่
back ด้วยมันไม่ใช่ fact 100%แต่มัน back ด้วย fact จำนวนหนึ่ง
แต่พวกคอยพวกนี้มันอยู่ที่คนอยากได้
บางอย่าง
คนที่เก่งๆ programming คนนี้มันชื่อวิทลิกเป็น Russian แล้วก็มันก็บอกว่าเนี่ยไอ้โปรโตคอลบล็อกเชนเนี่ยมันดีนะไอ้คือไอ้การทำงานของบล็อกเชนเนี่ยมันดีแต่ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันก็คิดขึ้นมาแล้วมันก็สร้างไอ้ Ethereum เนี่ยขึ้นมา ซึ่งไอ้ Ethereum เนี่ยมันใช้หลักการพื้นฐานเดียวกับบล็อกเชนเลยแต่ key สำคัญหรือว่าปัจจัยสำคัญของมันคือมันทำให้คนเนี่ยที่จะไปใช้ Ethereum เนี่ยสามารถตั้งกฎขึ้นมา เฉพาะกฎของตัวเองได้
อืม
คำว่ากฎที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็คืออย่างบล็อกเชนเนี่ยบอกว่าเงินวันหนึ่งจะหมด
อืม
ในคนที่ไปสร้างสกุลเงินอย่างสกุลเงิน Ethereum อย่างเงี้ย มันจะบอกเลยว่าเงินไม่มีวันหมด
อืม
แต่เงินมันอะ หายได้
เนี่ย
ก็คือมันเปลี่ยนวิธีไงว่าเพราะว่าถ้าเกิด มันจริงๆแล้วอะแนวคิดพวกนี้ถ้าดูดีๆอะเขาก็เลียนแบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติหรือโลกของ currency ปัจจุบัน คำว่าเงินหายได้ปัจจุบันคืออะไรอย่างเช่นผมมีเงิน100 บาทอยู่ผมเก็บ100 บาทของผมไว้อะแต่ผมอีก10 ปี100 บาทผมซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แล้วอะ
อ่ะถูกถูกถูกค่าของเงินมูลค่าของเงินมันหายไปใช่
Ethereum คิดอย่างนั้น Ethereum ก็บอกว่า เงินมีไม่จำกัดนะคือสร้างใหม่ได้ไม่จำกัด
คือตอนแรก
แต่หายได้
มัน based on gold
อ่า
ตอนสองมัน based on money ละ
ใช่ นนท์พูดถูกเลยก็คือมัน
กดตับ
based on เหมือนเงินปัจจุบัน
คือมันคนเขียนโปรแกรมอ่ะเขาจะยึดสิ่งที่เป็นโลกแห่งความจริงมาเป็นแนว
แล้วทำไมคนถึงเชื่อ Ethereum ในเมื่ออย่างที่นนท์กับพี่กิตพูดตั้งแต่ต้นบอกว่าถ้าเป็นบล็อกเชนอะเอ้ยถ้าเป็นบิตคอยมันไม่มีเจ้าของดังนั้นความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นแน่นอนแต่อันเนี้ยมันเป็นผู้ชายคนนี้สร้างแล้วเรารู้ได้ไงว่า
Bitcoin
มันมีสิ่งที่เรียกว่า
เขาจะไม่เข้าไปควบคุม
เขาทำเหมือนกับคนนู้นเลยที่ไม่มีใครรู้ก็คือว่าเขาปล่อย source code ให้ทุกคนเห็นได้เท่ากันหมด
อืม
แล้วแต่ละคนเนี่ยก็เอาไอ้โค้ดอันเนี้ยไป run เป็นของตัวเองได้หมด แล้วไอ้โค้ดบล็อกเชนที่เป็นบรรทัดฐานบน
อืม
Ethereum เนี่ยก็ถูกเอาไปใช้กันทั่วโลก
แล้วเขารวยรวยได้ยังไง ในเมื่อปล่อยฟรี
อ่ะทีนี้เขาเองอ่ะในฐานะผู้สร้างอ่ะตอนที่เขาจะปล่อยไอ้ Ethereum นี้ออกมา คือเขาขาย concept เขาก่อน เมื่อเขาขาย concept เขาเสร็จนะเขาก็สร้างเหรียญของเขาที่ใช้ในการ run ไอ้ตัว
ซึ่งเหรียญมันก็ชื่อว่า Ethereum นั่นแหละ
ใช่เขาก็มีเหรียญนั้นอยู่ไง
อ๋อ
เขาก็เก็บเหรียญนั้นไว้ แล้วเมื่อคนมันเข้ามาใช้เหรียญเขามากขึ้น
อ่า
มูลค่ามันเพิ่มขึ้น เหรียญที่เขามีอยู่กับตัวเยอะมากเนี่ย ก็ทำให้เขารวยขึ้นมา
แต่เหรียญเนี้ยมันเอามาใช้ซื้อของปัจจุบันไม่ได้เนี่ยลูก
มันจะได้ไม่ได้อ่ะ
มันขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการไง
คือ อันเนี้ยนะมันก็เป็นสิ่งที่ผมก็พูดเหมือนพี่อ๋อเนี่ยเมื่อหลายปีก่อน ว่ามันจะได้ได้ยังไงวะอะไรเงี้ยแต่มันก็เหมือน
อืม
bitcoin เมื่อหลายปีก่อนจนมาถึงวันนี้ ก็คือพอคนให้ค่ามันอะ
มันก็ได้เลยอ่ะมันก็แลกใช่ถูกถูก
มันก็ซื้อได้อยู่ดีไง เราบอกว่า ทุกคนจะรู้ทั้งหมด
อืม
ว่าใครทำอะไร
อ่าถูก
แต่คราวนี้เนี่ยเพื่อความให้ไอการที่คนทุกคนรู้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัยเนี่ย
อืม
มันก็เลยจะต้องมีกระบวนการ ทางคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่าถูก
ซึ่งกระบวนการในทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าเนี่ยในภาษาของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็คือกระบวนการ mining
อ่า mining ก็คือเหมือง
คำ mining เนี่ยเขาเลียนแบบมาจาก การขุดทองสมัยก่อน
อ่าก็คือเหมืองขุดทองอืม
การขุดทองสมัยก่อนเนี่ยก็คือว่าการขุดทองสมัยก่อนเนี่ยก็คือต่างคนต่างหาพื้นที่มาแล้วก็ขุดขุดขุด
อ่า
บางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอ
อ่า
คนที่เจอเนี่ยก็คือถือว่าได้ค่าแรง
อ่าถูกคนไม่เจอก็
ก็คือ
สวยแล้ว
ก็อดไป
โอเค
มันเจอมากก็ได้มากเจอน้อยก็ได้น้อย
เออ
ทีนี้ไอ้กระบวนการในการ mining ที่ว่านี้
อืม
มันก็คือคนที่ ไปหาวิธีเพื่อที่จะเข้าไปคำนวณตามมาตรฐานของไอ้โปรแกรมของเขาเนี่ยเข้าไปคำนวณไปถอดรหัสใส่รหัสอะไรเนี่ยเพื่อจะยืนยันว่า
อ่าฮะ อ่า
เงินผมไปเป็นเงินพี่อ๋อเนี่ยเป็นเรื่องจริง
อืม แสดงกูต้องเก่งคอมพิวเตอร์มากไม่งั้นกูจะขุดยังไง
ไม่ต้องเก่งก็คือว่าสมัยก่อนอ่ะต้องเข้าใจเก่งใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันก็มีคนขายเลยเครื่องขุด
เครื่องขุดขายสำเร็จรูป
ทำมาเรียบร้อยเลยเครื่องขุด
ทำมาเรียบร้อยแล้ว
งั้นก็ซื้อสิ
มาเสียบปลั๊กเปิดไฟแต
ทำไม
่
อ่าอ่า
มันก็ยังมีพังมีผุมีการที่มาขุดแล้วไม่ได้
และ แล้วการขุดมันไม่ได้หมายความว่าขุดแล้วจะได้
เออ
แล้วก็ลักษณะของโครงสร้างของ Bitcoin เนี่ยก็คือมันเหมือนทองอะแรกๆขุดได้ง่ายเพราะมันมีเยอะ ตอนนี้มันคือช่วงที่ขุดยากแล้วเพราะทองมันหมดไปเยอะแล้ว
เข้าใจ
เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้คนที่ขุดเนี่ย มันเนื่องจากมันขุดแล้วมันได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมมันก็เลยเกิดลักษณะของการที่ว่าเวลาขุด
ขุด 24 ชั่วโมง
ไม่ใช่แค่ขุด24ชั่วโมงพี่หรอมันจะต้องเข้าไปรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็ได้เป็นส่วนแบ่งไม่งั้นมันไม่ได้เลย
คือมันยกตัวอย่างง่ายๆที่ว่าถ้านนมีแค่พลั่ว นนจะขุดได้น้อยแต่ถ้านนเอารถไถเข้าไปขุดนนจะขุดได้เยอะ
เออ
หรือสมมุติว่า
เอาคน100 คนเข้าไปขุดกับคนหนึ่งคนก็ไม่ได้
แล้ วก็คน100คนเนี่ยก็คืองั้นจับมือกันแล้วกันใครขุดเจอก็แบ่งกัน
อ่า อ่า เออเพราะมันโกงไม่ได้อยู่แล้วนี่เพราะทุกคนเห็นโอเค
ถ้า มัน ใช่คือมันก็มีลักษณะของการต้องเอาไปรวมพู
get
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้คนที่รวมพูก็จะเก็บค่าตงอีกทีนึงในขณะที่ก็แบ่งกันมันก็เลยทำให้ก็บอกว่าขุดคุ้มไม่คุ้มเนี่ยณวันนี้สำหรับ
อืม
Bitcoin เนี่ย
ยาก
ยากผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกัน
เพราะว่ามันมี factor หลายอันมันมี factor เรื่องของอุปกรณ์ค่ายโลกจริงมี factor เรื่องของค่าส่งที่พี่กิตเพิ่งพูดมี
อืม ใช่ ใช่
factor เรื่องของค่าไฟความร้อนความเย็น
ใช่
ทุกอย่างมันเกี่ยวหมด
คือการขุดเนี่ยต้องบอกว่าในยุคที่มันขุดกันเยอะๆเนี่ยเมืองจีนเนี่ย เรียกว่ามืออาชีพมากในการสร้างไอ้กระบวนการขุดที่นี้
แม่งขุดถ้ำอ่ะ
มันไปหาที่เย็น เพราะว่ามันไม่งั้นมันต้องเปิดแอร์เยอะ ไม่เปิดแอร์เครื่อง
โคตรฉลาดไอ้เหี้ย
อ่า
เสร็จแล้วมันขุดถ้ำ
แล้วเมืองจีนมันหนาวด้วย
อ่า
ใกล้เขื่อนเพื่อเอาไฟฟ้าราคาถูกจากเขื่อน
ใช่ ใช่
มารันการขุด
เจ้ามันคงได้ไปเยอะเนาะ
มันก็ได้คือมันก็มีกระบวนการ
มันก็มีค่าฮาร์ดแวร์ในราคาแพงอยู่กว่าคือมันมีพังนะมาของพวกนี้มันพังได้
ใช่ ใช่ มันพังใช่
เมื่อมันพังก็ต้องซื้อมาเปลี่ยน
เพราะไอ้พวกนี้ใช่ไหมทำให้คอมพิวเตอร์กูแพงขึ้นด้วย
เพราะไอ้พวกนี้ทำให้ part คอมพิวเตอร์แพงขึ้นในขณะเดียวกันก็จะไปสู่เรื่องต่อไปได้ก็คือ
โลกร้อน
โลกร้อนเพราะขยะอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น